สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบิ๊กแมตช์คู่แรกของฤดูกาลอาร์เซนอลบุกชนะแมนยูได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้จะเป็น สาม แต้มที่มีผลต่ออนาคตแน่นอน อาร์เซนอลชนะจริงแต่ว่าไม่ง่าย เพราะว่าแมนยูปีนี้เล่นดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับแบรนด์เอมเบอร์โมเนี่ยโอ้โห วูบวาบนะจี๊ดจ๊าดป่วนทั้งเกมเลยนะครับนะแมนยูบุกเร็ว นะหวือหวานะครับ แต่ว่ากองหน้าคนใหม่เบนเชสโก้เนี่ยต้องปรับหน่อยเพราะว่า บอลมาไม่ค่อยถึงอ่ะนะ ทุกทีมมีจุดต้องปรับนะครับท่านผู้ชมครับ รวมทั้งเชลซี ซึ่งได้แค่แต้มเดียวจากคริสตัลพาเลสนะคือเกมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยกว่าจะได้มาแต่ละคะแนนมันหนักหนาสาหัสนะครับ โอเคไปเริ่มจากเกมที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับบิ๊กแมตช์คู่แรก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับอาร์เซนอลนะ ปืนใหญ่ทีมเยือนนะครับ จัดวิกเตอร์โยเคเรสลงตัวจริงเลย กองหน้าคนใหม่นะครับ เล่นร่วมกับบูคาโยซาก้าแล้วก็กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ ส่วนแดนกลางมีเดคแลนไรส์ มาร์ตินซูบิเมนดี้และ มาร์ตินโอเดการ์ดนะครับ ขณะที่แมนยูเจ้าบ้านนะครับ ประตูใช้อัลไทบายินเดีย แนวรุก สาม ตัวแบรนด์เอมเบอร์โม เมสันเมาส์และมัตทุสคุนย่านะคุนย่ายืนหน้าเป้านะครับ เบนจามินเชสโก เป็นตัวสำรองนะครับ ลงครึ่งหลังนะ เปิดมาเนี่ยใส่กันเลยนะครับนะซัดกันดุเดือด ถึงลูกถึงคนนะแบรนด์เอมเบอร์โมเนี่ยปล่อยของตั้งแต่ สี่สิบ วินาทีแรกนะครับท่านผู้ชมครับ เอากึ่งแขนกึ่งศอกเนี่ยไปฟาดหน้ามาร์ตินซูเบเมนดี้หงายท้องนะครับนะแล้วเขาลากลุยไปเปิดให้มาทิวสกุนย่านะแต่ว่าส่งแรงเกินไปนะครับนะ โดนเบนไวท์เตะทิ้งลูกนี้กรรมการไม่ว่าอะไรนะครับเอมเบอร์โมไม่ฟาวล์ <laughs> และทั้งกรรมการทั้ง วี เอ อาร์ ก็ไม่ว่าอะไรในลูกที่อาร์เซนอล ได้ประตูนาทีที่ สิบสาม นะครับนะลูกนี้เดคแลนไรส์เตะมุมก็มา เป็นลูก set piece ทีเด็ดนะครับไรส์โยนก็มา เอาไทยบายินเดียประตูผีเนี่ยโดนวิลเลียมซาลิบาของอาร์เซนอลเบียด โดนเบียดจนเสียศูนย์นะครับ เสียจังหวะ เอาไทยเนี่ยปัดบอลปลิวไปเข้าหัวริคาโดกาลาฟิโอรีโมงจ่อๆบนเส้นประตูเข้าไปนะครับ อาร์เซนอลขึ้นนำทันที หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะ ลูกนี้เนี่ย ปืนปล่อยศาสตร์มืด dark art ใส่ผีเข้าให้แล้วนะครับ <laughs> เป็นทีเด็ดเลย dark art ของอาร์เซนอลเนี่ยนะ โอเค ทีมงานกรรมการบางชุดเนี่ย อาจจะจับฟาวล์วิลเลียมซาลิบานะครับ เพราะว่าก็ตั้งใจเบียดประตูจริงอะนะ แต่ว่ากรรมการชุดนี้ไม่ว่าอะไรนะครับนะกลายเป็นเอาไทยเนี่ยโดนด่าว่าพลาด นะไม่แข็งแรงอะไรประมาณนี้นะโดนเบียดแล้วเอียงได้ไงนะ ประตูแมนยูโดนด่าไปนะครับท่านผู้ชมครับอาร์เซนอลชิงขึ้นนำได้ก่อน ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าสามารถเล่นตามแท็กติก ใช้เกมรับต้านนะครับ แล้วก็รอเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกรอสวนกลับนะ ขณะที่แมนยูต้องบุกเพื่อเอาคืน แบรนด์เอมเบอร์โมอันตรายน่าดูนะครับป่วนแบ็กซ้ายกาลาฟิโอรี่ได้ตลอดเลย นาที สามสิบ ผีหน้าได้ครับแพทริกดอกูเติมขึ้นมานะครับ แล้วกดชนเสาเต็มๆ มัทธิวสกุนยาก็มีโอกาสนะครับสองครั้งนะนาที สามสิบสอง เลี้ยงแหวกจากแดนตัวเองนะครับ หลุดไปยิงแต่เบา แล้วก็ตรงตัวดาวิดรายา จากนั้นนาที สามสิบแปด ยิงผ่านเสาไกลออกแบบได้เสียวเลยนะครับ นาที สามสิบแปด เนี่ยนะ นึกว่าเข้านะครับ แต่ว่าเฉียดเสาไกลออก ครึ่งแรกอาร์เซนอลนำอยู่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ วิกเตอร์โยเคเรสบทบาทน้อย นะบอลไม่ค่อยมานะครับ เขาพยายามฉีกออกซ้ายขวาเพื่อที่จะช่วยต่อเกมนะครับ แต่จังหวะ ยิงเนี่ย ไม่มีอ่ะ <laughs> โดนคุมสองด้วยนะครับ ลุคชอกับมาไทส์เดลิกตามตลอดเลยนะ ครึ่งหลังโยเคเรสโดนเปลี่ยนออกนาที หกสิบ นะครับคายฮาแวร์ตซ์ลงมาแทน โนนี่มาดูเก้ก็แทนกาเบรียลมาติเนลลี่ด้วย ส่วนแมนยูส่ง กองหน้าคนใหม่นะครับเบนยามินเชสโกแทนเมสันเมาส์นาที หกสิบห้า นะ แต่ที่ส่งผลกับเกมมากกว่าก็คืออามัดเดียโลนะครับ อามัดลงมาแทนดิโอโกดาโลนะครับ แล้วลงมาปลุกเกมทางฝั่งขวาให้ยิ่งแบบ ยิ่งเข้มข้นหนักเข้าไปใหญ่นะครับ อามัดกับเอมเบอร์โมเนี่ยโอ้โห double จี๊ดเลยนะครับนะสองตัวนี้เนี่ย ลุยกันแบบอย่างเมามัน <laughs> นาที หกสิบเก้า เอมเบอร์โมน่ายิงได้นะครับ แต่ว่าโดนกาเบรียลมาบล็อกนะ จังหวะสองมาอีกทีก็ตีลังกายิง แต่ไม่เข้ากรอบนะครับ เอมเบอร์โมนี่เล่นมันมากเลย นาที เจ็ดสิบสาม แพทริกดอกูนะครับ เปิดบอลฉลับมาลงหัวเอมเบอร์โมมงกดลงพื้นนะครับ จะเข้าอยู่แล้วนะ แต่ดาวิดรายาประตูอาร์เซนอลพุ่งปัดออกไปได้นะครับ super save เลยลูกนี้ แมนยู เร่งเกมเร็ว ขณะที่อาร์เซนอลถอยลงไปรับนะครับ หลังชนฝานะเกมรุกผีอันตรายก็จริงแหละครับ แต่ว่า บอลมันไม่ถึงกองหน้าเบนจามินเชสโก้นะมาไม่ถึงนะครับ บุกเร็ววูบวาบอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องชัวร์ต้องแม่นด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องปรับกันนะ เบนเชสโก้นี่เล่นยากอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าแมนยูเล่นแบบมีวิงแบ็กไง พอวิงแบ็กเติมขึ้นมาเนี่ย ตัวที่อยู่ใกล้กว่า มันก็จะเป็นเอมเบอร์โมจะเป็นคุนย่านะครับนะ บอลอาจจะไม่ค่อยถึงตัวหน้าเป้านะ ช่วงท้ายเกมเชสโก้มีโอกาสผลหนึ่งนะครับ ได้โหม่งนะแต่ว่าไม่ได้ลุ้นนะครับ ขณะที่อาร์เซนอลพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งว่ามีความยืดหยุ่นสูงเหนียวจริงนะครับ เล่นยื้อเอาสามแต้มเก่งอ่ะ ช่วงทดเวลาเกือบได้ลูกสองด้วยนะครับ ปืนใหญ่บุคโยซาก้าวอลเล่เต็มๆเลยนะครับ แต่มัตไทส์เดลิกมาบล็อกได้ทันนะครับ จบเกมอาร์เซนอลบุกชนะแมนยู หนึ่งศูนย์ นะครับ ออกสตาร์ทได้ตามเป้า หลังเกม รูเบนอาโมริมกุนซือแมนยูนะครับบอกว่าเสียดาย บอกเสียดายผีไม่น่าแพ้นะครับลูกที่เสียประตูกรรมการปกป้องฝ่ายรุกทั้งๆที่จงใจเล่นงานผู้รักษาประตูไม่ได้เล่นบอลเลยอ่ะอาโมริมว่างี้นะครับ เขาบอกว่าประตูแมนยูเนี่ยเอาไทยบาเยนเดียเนี่ยต้องแกร่งกว่านี้ก็จริงนะครับแต่ก็เข้าใจว่าเวลาโดนดันโดนเบียดเนี่ยจังหวะที่จะเล่นบอลมันก็เสียนะแมนยูทำอะไรไม่ได้นอกจากปรับเข้าหากฎ ต้องรู้จักทำแบบนี้กับคู่ต่อสู้บ้าง รวมๆแล้วเขาภูมิใจกับลูกทีมนะครับท่านผู้ชมครับเขาบอกปีนี้เนี่ยเล่นกันดุดันกว่าเดิมเยอะ วิ่งมากขึ้นนะครับกล้าเล่นมากขึ้นกล้าเพรส แล้วก็เสียบอลน้อยลงนะครับ แมนยูไม่ได้น่าเบื่อทุกคนสู้ตายนะอาโมริมบอกทุกคนสู้ตายนะครับเกมนี้พลาดแต่จะกลับมาให้ได้ในเกมหน้า เกมหน้าเนี่ยแมนยูจะบุกเยือนฟูลแลมนะครับอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่นะครับอาทิตย์หน้านะ ส่วนมิเคลอาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลนะครับยอมรับว่าทีมปืนใหญ่เนี่ยไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดนะครับแต่ก็ยังเอาชนะได้เพราะทำสองอย่างได้ดี ก็คือเล่นลูก set piece ดีนะครับรับมือกับความผิดพลาดได้ดีมีสมาธิไม่ตกใจนะ ทุกคนช่วยกันเล่นเป็นทีม ส่วนวิกเตอร์โยเคเรส อาร์เตต้าก็พอใจนะครับบอกโยเคเรสเนี่ยเล่นดีแล้ว พยายามปรับจังหวะให้เข้ากับเพื่อนนะครับแต่ในเมื่อกองหลังคู่แข่งยืนค่อนข้างจะต่ำมันก็เลยไปถึงค่อนข้างจะลำบากครับนะ อาร์เซนอลต้องปรับอีกหลายอย่างแต่สำคัญที่สุดก็คือวันนี้ได้สามแต้มกลับบ้านนะครับ นะ ปืนใหญ่เนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นทีมที่มีความละเอียดสูงนะครับท่านผู้ชมครับแท็กติกแพรวๆเลย นะ ชอบเล่นกับกฎซะด้วยนะครับ <laughs> อย่างปีนี้เนี่ยนะท่านผู้ชมครับพรีเมียร์ลีกเขามีกฎห้ามผู้รักษาประตู ถือบอลนานเกินแปดวินาที นะ อาร์เซนอลก็จะจัดตัวไปยืนบังประตูไว้ไม่ให้เล่นเร็วนะเกมเจอแมนยูก็เห็นอยู่นะครับนะพยายามเข้าไปบังเอาไทยบายินเดียนะครับ ถ้าประตูเผลอ ถือบอลนานเกินเวลาก็จะเสียลูกเตะมุมตามกฎนะครับ อ่า อ่าถ้าได้เตะมุมนี่ก็คือเข้าทางอาร์เซนอลเลยนะครับอาร์เซนอลทีเด็ดอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นับจากฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมานะครับท่านผู้ชมครับอาร์เซนอลได้ประตูจากลูกเตะมุมถึง สามสิบเอ็ด ลูก มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับทิ้งอันดับสองลิเวอร์พูลถึง สิบเอ็ด ประตูนะอันนี้เป็นจุดขายจุดเด่นของเขาจริงๆนะครับนะ โอเคส่วนเกมลอนดอนดาร์บี้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ เชลซีกับคริสตัลพาเลซยิงกันไม่ได้นะครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะ เกมนี้เอเบริชีเอเซ่นะครับลงตัวจริงให้พาเลสทั้งๆที่ตอนแรกมีข่าวว่าเขาขอไม่เล่นนะครับแต่สุดท้ายลงตัวจริงเหมือนเดิมทางพาเลสก็คงขอนะบอกโอเค ลงไปเล่นทิ้งทวนซะหน่อยช่วยทีมหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับเอเซ่บอกก็ได้อยู่นะเพราะฉะนั้นข้างหน้าอยู่ครบนะครับ นะเอเซ่อิสมาลาซาชองฟิลิปมาเตต้านะครับข้างหลังมีมาเกอีคุมนะ ส่วนทางเชลซีครับส่งจอชอาเชมปงนะครับยืนเซนเตอร์คู่กับเทรเวอร์ชาโลบา แนวรุกก็จะมีเปโดรเนโต้นะครับโคพาเมอร์มีเจมี่กิตเทนส์หน้าเป้าใช้ชัวเปโดรนะครับ นาทีที่ สิบสาม แฟนพาเลสเฮครับท่านผู้ชมครับเอเบริชิเอเซ่นะกดฟรีคิกทะลุกำแพงตุงตะข่ายนะครับยิงแรงมากๆเลยปั้งเข้าไปเลยนะครับแต่ไม่ได้ประตูเพราะว่า ลูกนี้มาร์คเกอีเนี่ยไปดันมอยเซสไคเซโดเปิดกำแพงให้นะครับ นะไปเบียดปั้งนะกำแพงรูเบลเลอร์เลย แล้วเอเซ่ยิงอัดเข้าไปนะครับไม่ได้นะ แล้วเขาก็มีกฎนะครับท่านผู้ชมครับเขามีกฎว่า ก่อนที่จะเตะฟรีคิกเนี่ยผู้เล่นฝ่ายรุกต้องอยู่ห่างจากกำแพงอย่างน้อยหนึ่งเมตร นะตัวฝ่ายรุกต้องอยู่ห่างกำแพงอย่างน้อยหนึ่งเมตรแต่ว่ามาร์คเกอีเนี่ยเข้าไปแทรกอยู่ในกำแพงเลยนะครับถือว่าผิดกติกานะครับท่านผู้ชมครับไม่ได้นะ เชลซี ไม่ได้เปรียบอ่ะเกมไม่ได้เปรียบพาเลสพาเลสเล่นดีนะครับท่านผู้ชมครับนาทีที่สิบเก้าอดัมวอร์ตันเปิดให้ชองฟิลิปมาเตต้าซัดไปติดเซฟโรเบิร์ตซานเชสนะครับนะ เชลซีพยายามเก็บบอลหาจังหวะโจมตีนะครับแต่ว่าพาเลสก็ยืนกันแน่นเลยนะครับนะ เข้าหาบอลเร็วซะด้วยนะครับเจาะยาก ครึ่งแรกเสมออยู่ ศูนย์ศูนย์ ครึ่งหลังเกมก็ยังหนืดนะครับนาทีห้าสิบสี่เชลซีส่งเอสเตวาลงมาแทนเจมี่กิตเทนส์ เอสเตวาลงมาในเกมฝั่งขวาคึกคักเลยนะครับ ลงมานาทีเดียวกระชากไปเปิดให้เปโดเนโต้มงแต่ว่าเนโต้จังหวะไม่ดีนะครับพลาดโอกาสไป เกมเปิดแลกกันนะครับ เชลซีออกบอลเร็วขึ้นแต่ข้างหน้าทำอะไรไม่ได้นะครับนะ ส่งเลียมดีหลับลงมาแทนชัวเปโรนาทีเจ็ดสิบสามแต่ก็ไม่มีอะไรนะครับจบเกมเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับแฟนบอลไม่เห็นประตูนะครับแบ่งแต้มกันไป ส่วนที่ซิตี้กราวครับทีมเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ครึ่งแรก สามศูนย์ เข้าไปแล้วนะคริสวูดทำสองลูกนะครับอีกประตูหนึ่งเป็นแดนเอนดอยทำได้นะครับ ครึ่งหลังเบรนท์ฟอร์ดส่งจอร์แดนเฮนเดอร์สันลงแทนมาเทียสเยนเซนนาทีหกสิบเก้านะครับแต่ว่าเฮนโดลงไปคือสกอร์มันก็ขาดแล้วอะนะ เบรนท์ฟอร์ดมาตีไข่แตกได้ลูกหนึ่งนะครับนาทีเจ็ดสิบแปดอีกอร์เตียโกสังหารจุดโทษเข้าไปนะครับ จบเกมฟอเรสต์เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดสามประตูต่อหนึ่งนะครับเก็บสามแต้มแรกได้ตามเป้าหมายนะครับ คืนนี้พรีเมียร์ลีกยังมีเตะคู่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับเป็นเกม Monday Night ลีดส์พบกับเอเวอร์ตัน แข่งตีสองบ้านเรานะครับโอเครอดูกันนะวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับพรุ่งนี้คุยต่อครับลาไปก่อนสวัสดีครับ